แต่ว่าอยากเข้าเรียนคณะนี้เพราะคิดว่ามันจะง่ายกว่าแพทย์และเภสัชนะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการสนับสนุนการรักษาของคุณหมอได้ เราจะต้องปวดหัวกับการเรียนที่เทคนิคการแพทย์แน่นอน ก่อนน้องจะดูคลิปนี้ ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ U Passion Group และอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของ U Passion ได้ตามนี้ได้เลย สวัสดีน้องๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง สองอาทิตย์มาไม่ได้เจอกันเลย เด็ก หกเก้า หกแปด หกเจ็ด ตอนนี้เปิดเทอมกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างมาอัปเดตกันได้นะ ส่วนเด็ก หกหก หวังว่าคณะที่เราได้นั้นจะเป็นคณะตามที่เราอยากได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่เป็นไร เจอกันที่รอบสี่ละกัน และแน่นอนว่าวันนี้พี่จะมาพูดถึงหัวข้อ รู้ก่อนตัดสินใจที่จะเรียนคณะเทคนิคการแพทย์ คณะเทคนิคการแพทย์หรือสาขาเทคนิคการแพทย์ที่อยู่ในคณะสาเวชศาสตร์ อันนี้แล้วแต่มหาวิทยาลัยด้วยนะ เป็นคณะที่จัดอยู่ในหมวดหมู่สายวิทยาศาสตร์สุขภาพ แน่นอนว่าก็คือตามชื่อเลย เราจะต้องได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์แบบหนักๆจัดเต็มแน่นอน อย่างเช่นการตรวจผลแลบ การส่องกล้องจุลทรรศน์ หาความผิดปกติต่างๆ ทั้งในเลือดและในปัสสาวะ เพื่อแปลงออกมาเป็นค่าต่างๆ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการสนับสนุนการรักษาของคุณหมอได้ แต่ว่าอยากเข้าเรียนคณะนี้เพราะคิดว่ามันจะง่ายกว่าแพทย์และเภสัชนะ เพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ไม่มีอะไรที่ง่ายแน่นอน สำหรับน้องๆที่สนใจเทคนิคการแพทย์ เรามาทำ checklist กันก่อนดีกว่านะ ว่าเราเหมาะสมสำหรับเทคนิคการแพทย์หรือเปล่า ชอบชีวะหรือเคมี แน่นอนว่าสองวิชานี้เป็นวิชาที่เราจะต้องใช้ไปตลอด สี่ ปีที่เราเรียน ถ้าเกิดเราไม่ชอบชีวะหรือเคมีแล้วหลงเข้ามาเรียนแล้วก็เราจะต้องปวดหัวกับการเรียนที่เทคนิคการแพทย์แน่นอน ถนัดคณิตศาสตร์และแคลคูลัส อย่าคิดนะว่ามาเรียนเทคนิคการแพทย์แล้วจะหนีพ้นคณิตศาสตร์และแคลคูลัส เพราะทั้งสองวิชานี้นั้นเป็นวิชาพื้นฐานที่เราจะต้องเรียนเพื่อต่อยอดในการทำวิจัยต่อไป รับได้กับการตรวจสารชีอือไม่อี เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอตลอดทั้งการเรียนและตลอดชีวิตอาชีพของการเป็นนักเทคนิคการแพทย์ เป็นเต้า introvert ชอบอยู่คนเดียว เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยเจอกับผู้คนเท่าไหร่ วันๆอยู่แต่ในแลบอยู่กับสาร อยู่กับงานที่ตัวเองจะต้องทำ แต่ว่ายังไงก็ต้องศึกษาแต่ละโครงสร้างหน้าที่ของแต่ละโรงพยาบาลที่เราสังกัดด้วยนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่รู้เลยว่าคณะเทคนิคการแพทย์นี่แหละใช่เลยแต่ยังไม่รู้ว่าจะเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนดีโค้ชพัฒขอแนะนำห้ามหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นทางด้านเทคนิคการแพทย์ หนึ่ง คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล สอง คณะศาสตร์เวชศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาม คณะศาสตร์เวชศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สี่ คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ ห้า คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและยังมีอีกหลายมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจมากๆเพราะฉะนั้นใครที่มีมหาวิทยาลัยอื่นๆที่มีคณะเทคนิคการแพทย์อยู่แล้วก็ให้น้องๆเตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยได้เลย สำหรับคณะเทคนิคการแพทย์หรือสาขาเทคนิคการแพทย์นั้นมีข้อดีคือเป็นคณะทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเราสามารถประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในการดูแลทั้งสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวได้ด้วยและที่สำคัญนะเรายังสามารถเลือกที่จะทำงานกับทางฝั่งภาครัฐหรือทางฝั่งเอกชนและก็ไม่ต้องใช้ทุนเหมือนหมออีกด้วยแต่ก็เรียนหนักแล้วก็เรียนยากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยทั้งความรู้ความเข้าใจความขยันแล้วก็ความพยายามมากๆเหมือนกัน หากน้องๆคนไหนสนใจให้โค้ชพัฒทำหัวข้อรู้ก่อนตัดสินใจที่จะเรียนคณะไหนอีกคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะหรือน้องๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับคณะเทคนิคการแพทย์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเช่นกันส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของ upassion และอย่าลืมกดติดตามช่องทางออนไลน์ของ upassion ด้วยนะสำหรับ อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบ
ถามใครจะตอบดี
นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครู
โน่นก็พี่แต่นี่โค้ชเอง
แต่นี่โค้ชเองวันนี้มาในรูปแบบของหนังสือแล้ว มีจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมมาจับจองกันนะ